ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพุธเป็นวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 หรือปี 2021 เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับ ผมได้เรียนไปแล้วว่าพยากรณ์อากาศนั้นกรณีที่ในโลกของสื่อโซเชียลได้ลงข่าวสารนั้นก็เป็นเฉพาะทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทั้งนี้เนื่องจากว่าในส่วนของอิทธิพลของแนวประทะกันระหว่าง มวลอากาศเย็นที่ผ่านมาส่วนหนึ่งแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำจากฝั่งตะวันตกทางพม่าแล้วก็มาเจอความชื้นนะครับจากอ่าวไทยมันก็เลยเป็นแนวประทะกัน ในส่วนของภาคตะวันออกเราก็มาตามนัดนะครับวันที่ 9 ตกทั้งคืนนะครับแต่อาจจะตกบ้างหมักบ้างน้อยบ้างบางพื้นที่แล้วก็ในส่วนของวันนี้ วันพุธที่ 10 ยังมีโอกาสอีกเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นไปสถานะภาวะก็เข้าสู่ภาวะปกติ นี่เป็นประเด็นที่ผมสรุปให้ท่านเข้าใจได้ง่ายเพราะฉะนั้นในส่วนของวันนี้ถ้าหากว่าในบางพื้นที่เราไม่มีฝนก็อาจจะไม่มีครับแต่บางพื้นที่อาจจะยังมีอยู่เพราะฉะนั้นการดูแลการบริหารจัดการภายใน ก็ยังคงต้องดำเนินการต่อไปแต่ว่าบางท่านนั้นอาจจะมีภารกิจนะครับโดยเฉพาะในส่วนของวันนี้เป็นวันจ่ายพรุ่งนี้วันไหว้ มะรืนก็เป็นวันเที่ยว ทีนี้ประเด็นของเราก็คงอยากจะฝากว่ากรณีฝนที่ตก เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พืชนั้นเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตแต่ถ้าตกครั้งเดียวก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากนัก แต่ในส่วนของผลกระทบอาจจะมีบ้างกับทุเรียนดอกชุดที่เพิ่งบานในคืนที่ฝนตกหรือ คืนหลังฝนตก อันเนื่องมาจากปริมาณน้ำที่ค่อนข้างจะสูงก็จะมีผลเฉพาะดอกรุ่นนั้นเท่านั้นไม่ได้เป็นทั้งหมดนะครับคือเหตุก็คือที่บริเวณความเข้มข้นของน้ำหวานที่ปลายเกสรตัวเมียอาจจะถูกเจือจาง กระบวนการผสมเกสรก็อาจจะไม่ดีแต่ยังไงก็ตามก็ไม่ได้มีผลต่อรุ่นต่อไป อันนี้เป็นข้อสงสัยที่หลายท่านถามมาเราก็ตอบ ส่วนของมังคุดล่ะ วันนี้เป็นวันพุธครับเป็นเรื่องของมังคุดสรุปให้ฟังว่าฝนที่ตกเป็นส่วนของการกระตุ้น ให้ยอดก็ออกให้ใบก็เดินให้ดอกก็มา ทีนี้มันอยู่ที่ตรงไหนล่ะตรงคำสั่งครับตรงคำสั่งของภายในต้นว่าสั่งให้เกิดอะไร เรามีทางแก้ไขไหมก็พอมีนะครับแต่ให้เข้าใจว่าน้ำคือเป็นตัวกระตุ้นหรือตัวส่งเสริมการออกดอกด้วยการแตกใบอ่อนด้วยเพราะฉะนั้นข้อดีก็มีมาก แล้วก็ในข้อเสียเองอาจจะมีน้อยเพราะว่าการตกของเขาอาจจะแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้ง แต่ว่าไม่ได้มีผลในระยะยาวเพราะนั้นก็ให้ถือเป็นข้อดีไป เรามาดูผลิตภัณฑ์ของบริษัทซินเชนทาคอร์ปโปรเทคชั่นจำกัด ผลิตภัณฑ์ที่อยากจะนำเรียนนะครับก็มีว่าโซวิโก้นั้นเป็นชื่อการค้านะครับแต่ชื่อสามัญของเขาก็คือไทอะมีท็อกแซมบวกอะบาเมกตินเป็นยา2พลังบวกได้ทั้งเพี้ยไฟเพี้ยแป้งเพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือเอฟโฟเรียนะครับเอฟโฟเรียนั้นเราทราบกันดีอยู่แล้วในผลิตภัณฑ์ส่วนการใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราก็มีออติว่ามีนาติโวนะครับมีไฟแท็บเนี่ยจะเป็นตัวเมทาลักซิลในการทาแผลนะครับหรือแอนวินในการควบคุมเชื้อราแป้งของเงาะโดยเฉพาะตัวแอนวินนี่เรารู้จักกันดีมานานแล้วนะครับใช้ในการควบคุมราแป้งเรามาดูในข่าวสารทางวิชาการนะครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรคือวิชาการเนี่ยเป็นหลักการที่เราจะนำมาใช้ในการวางกรอบแล้วก็ไปสู่กระบวนการปรับเปลี่ยนให้เป็นเทคนิคแนวทางการบำรุงไม้ผลเพื่อการสร้างการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์แข็งแรงก็จะช่วยให้พืชนั้นทนทานต่อสภาพแวดล้อมซึ่งอาจจะส่งผล ในเรื่องของการชะงักการเจริญเติบโตอย่างเช่นกรณีผลร่วงที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ในส่วนของ ไม้ผลในระยะติดผลแล้วนั้นล้วนแต่มีความต้องการธาตุอาหารอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อการสร้างการเจริญเติบโตให้กับผลผลิต ให้มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและก็ต่อเนื่องซึ่งหากถ้ามีปัจจัยใดๆมากระทบก็อาจจะทำให้การเจริญเติบโตนั้นผิดปกติหรือชะงักการเจริญเติบโตอย่างเช่นการคายน้ำการขาดธาตุอาหารหรือการใช้ธาตุอาหารที่ไม่สมดุลกันระหว่างธาตุการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันอย่างเช่น อากาศหนาวเย็นมีฝนตกนะครับหลังจากที่อากาศนั้นร้อนแห้งแล้งมานานการออกใบก็อาจจะได้รับผลกระทบมันก็จะมีผลต่ออาการบิดเบี้ยวการหลุดร่วงของผลนั่นเองหากมีการจัดการธาตุอาหารอย่างเหมาะสมก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ ในส่วนของวิธีการให้ธาตุอาหารที่จะให้เกิดประโยชน์กับพืชสูงสุดนั้นโดยการให้ทางดินและก็มีการรักษาระดับความชื้นในดินในบริเวณรากฝอยตลอดเวลาคือให้เข้าใจนะครับว่าแค่ความชื้นนะครับเนื่องจากพืชจะดูดซับธาตุอาหารในระบบรากเป็นหลัก โดยในส่วนของการดูดซับน้ำเข้าไปพร้อมธาตุอาหารก็จะส่งไปส่วนที่ใบที่ต้องการและใบเหล่านั้นก็จะ ดำเนินการเขาบอกว่าการให้ธาตุอาหารทางดินเพื่อจะสามารถรับหรือเลือกครับให้เหมาะสม โดยผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงที่เกิดขึ้นในบริเวณใบเป็นหลัก คือกระบวนการนั้น ใบนั้นจะเป็นเปรียบเสมือนแหล่งผลิต ในส่วนของการเจริญเติบโต ไปยังใบและก็ไปที่ผลที่กำลังเจริญเติบโต ส่วนการฉีดพ่นทางใบนั้นก็ จะเป็นส่วนอย่างเดียวคืออาจจะขาดสมดุลกับของธาตุอาหารในใบ เปรียบเสมือนกับการบังคับให้พืชนั้นได้รับธาตุอาหารเหล่านั้นเข้าไป โดยบางส่วนอาจจะมากเกินไปหรืออาจจะขาดก็ได้ เพราะฉะนั้นในธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมเกือบทุกชนิดนะครับจะเคลื่อนย้ายในใบได้ต่ำมากเมื่อให้ทางใบแต่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ดีทางดินผ่านเข้าระบบรากและก็ไปทางท่อน้ำ คือ ท่อน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับอยู่ลึกลงไปท่อน้ำจะอยู่ติดกับแกนของต้น เวลาที่เราอินเจคอะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องอินเจคเข้าไปทางท่อน้ำเพราะถ้าน้ำจะวิ่งขึ้นด้านบนไง ทีนี้เราอันนี้เป็นส่วนที่ผมเพิ่มเติมเข้าไปให้เกิดความเข้าใจนะครับเปลือกด้านนอกเป็นท่ออาหาร ท่อน้ำจะอยู่ลึกลงไปเพราะฉะนั้นในสภาพที่อาจจะมีฝนตกหลังนอกฤดูหลังจากแล้งมานานมันก็อาจจะเกิดการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วของไนโตรเจนซึ่งในภาษาที่เราได้ยินกันนะครับคือ active nitrogen เมื่อเกิดการปฏิกิริยาดังกล่าวเนี่ยจะทำให้พืชขาดแคลเซียมเฉพาะแหล่ง คำว่าเฉพาะแหล่งก็อาจจะเช่นที่ขั้วผลนั่นแหละเองแหละครับ มันก็อาจจะเกิดการหลุดร่วง พืชก็จะขาดความสมบูรณ์แข็งแรงทำให้ โดยการที่เราจะต้องรักษาระดับความชื้นในดินไว้ การรักษาระดับความชื้นในดินก็จะเป็นการป้องกันพืชขาดแคลเซียมและก็โบรอน ในกลุ่มธาตุอาหารที่ทางทีมเกษตรได้ผลิตคือทีเคซอย นะครับก็จะสามารถที่จะบรรเทาหรือ ทุเลาปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ ก็คือพืชดูดน้ำทุกวันก็จะดูดสารอาหารขึ้นไปทุกวันนะครับโดยเฉพาะแคลเซียมเดี่ยวแคลเซียมพิเศษนิดซึ่งพ่นไปยังผลก็จะเป็นส่วนช่วยในการลดการหลุดร่วงได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยในภาวะวิกฤตเนี่ยนะครับคือเราให้ทางดินต่อเนื่องแต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยโมฟลุตนิป ที่เราพ่นไปที่ขั้วผลก็จะไปป้องกันการขาดแคลเซียมมันก็จะทำให้ผลไม่หลุดร่วง ทีนี้ย้อนกลับมาดูในเรื่องของกระบวนการแตกใบอ่อนนะครับคือชาวสวนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นตัวสร้างปัญหาเป็นตัวแข่งแย่งอาหารทำให้เกิดการหลุดร่วงของใบคือเข้าใจง่ายๆนะครับว่าพอแตกใบอ่อนใบก็ถ่าย ถ้าแตกใบอ่อนผลก็ร่วงนั่นคือความจริง อันเนื่องมาจากอะไรอ่ะจากใบเก่าที่หมดหรือเสื่อมประสิทธิภาพ ก็ย่อมมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างใบใหม่ผมอธิบายเพิ่มเติมง่ายๆนะครับอย่างเราคนเราเนี่ยผมร่วงก็ต้องสร้างผมใหม่นะครับผมที่หมดอายุก็ต้องร่วงไป ทีนี้ประเด็นเนี่ยยิ่งแก่ชราเข้าหรือเป็นสวสูงวัยจำนวน ขนผมก็จะน้อยลง เพราะการสร้างก็น้อยลง ก็เปรียบเสมือนต้นไม้ที่แก่เช่นเดียวกัน ทีนี้ประเด็นเราย้อนกลับมาฟังท่านอาจารย์ว่าในกลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเนี่ยให้มีประสิทธิภาพโดยการสังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับ มันเป็นการเลี้ยงผลผลิตต่อไปโดยการทำให้ใบอ่อนมีสีที่เข้มขึ้นมีประสิทธิภาพในกระบวนการสังเคราะห์แสงให้มากขึ้นโดยการใช้ธาตุไฮแมกไฮแมกคืออะไรไฮแมกก็คือธาตุแมกนีเซียมแมกนีเซียมไปทำหน้าที่ในแกนกลางของคลอโรฟิลหรือสีเขียวเป็นตัวเสริมประสิทธิภาพในกระบวนการสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นในกระบวนการเหล่านี้การติดผลการขยายผลต้องรักษาระดับความชื้นในดินอย่างต่อเนื่องคือไม่ใช่เร่งมากนะครับให้ดินแค่มีความชื้นเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นว่าในการรับฟังแล้วไปอัดน้ำเต็มที่อันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นการกระตุ้นกระทุ้งน้ำการรักษาระดับความชื้นก็คือให้ดินมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ในทางปกติเนี่ยผมนอกเรื่องนิดนึงชาวสวนเราเนี่ยไปสังเกตดูหน้าดินแห้งมันไม่ใช่นะครับ คำว่าหน้าดินแห้งเนี่ยมันเป็นเฉพาะโครงสร้างดินแต่ความจริงแล้วเนี่ยเราดูที่วัชพืชก็ได้ดูที่ สถิติดูข้อมูลของเราก็ได้ว่าใบมันยังสดใสวัชพืชยังสดใสก็แสดงว่ายังมีความชื้นไม่ใช่ดูแค่ดินแห้งแล้วให้น้ำดินแห้งให้น้ำกลายเป็นให้น้ำทุกวันมันอาจจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างได้อันนี้คือนอกเรื่องสักนิดหนึ่ง เราย้อนกลับมาดูครับในเรื่องการใช้ธาตุอาหารเสริมของพืชนะครับก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆทางดินนะครับท่านอาจารย์ก็แนะนำ TK ซอย 1 TK ซอย 2 เซอร์คอนเป็นแคลเซียมสังกะสีแล้วก็ปุ๋ยยูเรียนะครับ 1-2 กิโลต่อ200 ลิตรอันนี้ราดทางดิน ส่วนทางใบนะครับก็จะเป็นเรื่องของธาตุสังกะสีไฮแมก TK Booster TK Booster คืออะไรสารสกัดจากสาหร่ายบวกกับพลังงานในรูปของกรดอะมิโนมีปุ๋ยยูเรียมี Super Action ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนในการพ่นทางใบ การเร่งให้ใบแก่ก็จะมีไฮแม็กมี TK Cal มี 13046 โปรเซียมไนเตรตนี่คือคำแนะนำจากท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลสำหรับประเด็นของมังคุดวันนี้เป็นเรื่องเดียวครับก็คือว่าณเวลานี้ทำอย่างไรที่จะทำให้มังคุดนั้นออกดอกให้ได้ เพราะถ้าไม่ออกดอกก็ได้ไม่ได้นั้นถือว่าเรากระทบกระเทือนต่อรายได้ผมจากประเด็นนะครับที่เป็นการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศย้ำแล้วนะครับว่า ในจากนี้ไปเนี่ยมังคุดยังไงก็ต้องออกดอก แต่ว่าโอกาสของการออกดอกกับโอกาสของการแตกใบอ่อนนั้นจะอยู่ในปริมาณที่ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับคือความหมายเนี่ยอยากจะย้ำตรงนี้ว่าไม่ใช่ว่าออกดอกครึ่งหนึ่งเป็นใบอ่อนครึ่งหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาเรียกว่าโอกาสของการออกดอกจากกรณีฝนที่ตกความชื้นที่เพิ่มขึ้นอายุใบที่ได้และก็ในส่วนของการจัดการ ตรงนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญ คือเราถ้าพูดกันง่ายๆว่าทุกวันนี้นะครับอายุใบได้แล้วก็คือมีความสมบูรณ์ของใบ3เดือน3เดือนครึ่ง4เดือน5เดือน นะครับอันนี้คือส่วนที่1ประการที่2ผ่านหนาวผ่านร้อนผ่านแล้งผ่านความเครียดมาแล้วประการที่3การให้น้ำของพี่น้องเกษตรกรก็กระทุ้งน้ำแล้วแล้วฝนยังมาตกช่วยซ้ำในบางพื้นที่ผมต้องย้ำว่าเฉพาะบางพื้นที่ ถ้าพื้นที่ใดไม่ตกก็ถือว่าเป็นเปรียบได้เปรียบกว่า แต่ว่าในทำนองกลับกันเหมือนกันพื้นที่ที่มีฝนตกแล้วมีโอกาสที่จะเห็นการเคลื่อนตัวของดอกเร็วขึ้น อยากจะสรุปให้ท่านเข้าใจว่า ตัวแปรณเวลานี้ก็คือน้ำเป็นตัวกระทุ้งหรือตัวส่งให้ตานั้นเคลื่อนขึ้นมา แต่การเคลื่อนขึ้นมานั้นเนี่ยมันมีโอกาสเป็นใบก็ได้เป็นดอกก็ได้ นะครับดังนั้น กระบวนการเทคนิคการจัดการจึงเป็นตัวแปรสุดท้าย 13 0 46 12 0 43 จะเป็นปุ๋ยอะไรก็ตามที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ย เป็นตัวที่1นะครับที่จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการควบคุมให้ตาที่เคลื่อนออกมาเป็นดอก ตัวส่งเสริมที่2ก็คืออะโทนิก ซึ่งจะไปเพิ่มปริมาณเซลล์ อัตราที่ใช้ก็คือ100 ซีซี ตัวที่3ครับสาหร่ายบวกกรดอะมิโนเป็นทั้งพลังงานเป็นทั้งตัวกระตุ้นให้เร็วขึ้นให้สมบูรณ์ขึ้น เป็นตัวแปรสำคัญอีกตัวหนึ่งที่จะไปเสริมให้เกิดการเป็น ความสมบูรณ์ แล้วก็เป็นการเคลื่อนตัวได้เร็วขึ้นเป็นดอกนี่คือตัวแปรสำคัญถ้าเมื่อก่อนนี้เราจะพูดว่าสารกำจัดแมลงคอไพริฟอร์ด คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าเนื่องจากปัจจุบันไม่มีจำหน่ายมันผิดกฎหมายเราพูดไม่ได้เท่านั้นเองถ้าใครมีหลงๆอยู่ก็ใช้ไปนะครับ คอไพริฟอร์ดปฏิกิริยาตรงนี้เนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยที่จะช่วยให้กับ กรณีการเคลื่อนตัวออกมาเนี่ยยังคงเป็นตาดอกลดการเป็นตาใบ หลักการมันอยู่ตรงนี้เท่านั้นผมให้เข้าใจว่าน้ำเป็นตัวส่งให้ตาเคลื่อนเมื่อตาเคลื่อนออกมาแล้วจะเป็นใบหรือเป็นดอกก็อยู่ที่ความสมบูรณ์กับอายุใบ ทีนี้ถ้าเราจะทำอย่างไรล่ะเราก็จะมีปัจจัยไปควบคุมไว้เพื่อให้ตาที่เคลื่อนเป็นตาดอก นั่นเป็นประเด็นแต่ถ้าใบมังคุดของท่านอยู่ในอายุ3เดือนครึ่ง4เดือน5เดือน ตรงนี้ ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่เรายังประสบความสำเร็จเรามีระยะเวลาตรงนี้ประมาณสัก20วันโดยประมาณเราก็ต้อง ส่งเสริมกันเต็มที่นะครับหลังจากที่ผ่านหนาวมาเขาเครียดพอแล้วอายุใบได้แล้วทุกอย่างพร้อมแล้วเหลือการจัดการก็คือการควบคุมปริมาณน้ำ การทำให้มังคุดออกดอก คือการทำให้การให้ตาเคลื่อนก็คือการให้น้ำ พอให้น้ำออกมาแล้ว ตาเริ่มเคลื่อนเราก็ต้องมีมาตรการในคุมตา ให้ตา ยังคงเป็นตาดอกต่อไป ฉะนั้นในส่วนของ 3 สัปดาห์จากนี้ไปครับให้น้ำเสร็จวันรุ่งขึ้นหรือวันถัดไปเราก็ชักนำให้ออกดอกในกรณีที่เป็นการกระตุ้นให้ตานั้นเคลื่อนออกมาหากเราใช้วิกฤตเหล่านี้ให้เป็นโอกาสก็คือใช้ปัจจัยไปเปลี่ยนแปลงก็คือไปทำให้ตาที่เคลื่อนเป็นตาดอก นั่นหมายความว่าการสร้างความเครียด การใช้น้ำเป็นตัวส่งและก็ตัวกดใบเช่นจาก 13 0 46 จากในส่วนของสารกำจัดแมลงต่างๆจากในส่วนของอะโทนิก ประเด็นตรงนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการได้ เท่ากับว่าฝนที่ตกมาในช่วงที่ผ่านมาเป็นตัวส่งตาซึ่งมันอาจจะเกิดได้ทั้งสองกรณีก็คือถ้าเป็นกรณีของมังคุดที่เป็นต้นใหญ่ใบแก่มีอายุ 6-7 เดือนมาแล้ว มีโอกาสเสี่ยงได้ทั้งใบก็ได้ดอกก็ได้ และเป็นทั้งสองอย่างคือมีใบปนดอกหรืออาจจะเป็นใบทั้งหมดก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเป็นกรณีของมังคุดที่อยู่ในระยะ ใบ3เดือน3เดือนครึ่ง4เดือน คือผ่านการแตกใบอ่อนมาแล้วสะสมความสมบูรณ์แล้วโอกาสของการออกดอกเร็วขึ้นก็ย่อมเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันส่วนกรณีมังคุดสาวนะครับก็มีโอกาสพลาดเป็นใบอ่อนได้เช่นเดียวกันมีอายุ ต่ำกว่า25ปีลงมา เขาเรียกว่ามังคุดรุ่น ก็จะกลายเป็นมังคุดที่แตกใบอ่อนได้ง่ายมีการเปลี่ยนแปลงได้ไวและก็รวดเร็วกว่ามังคุดที่เป็นต้นใหญ่หรือต้นที่มีอายุมากเพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นหลักที่กำลังให้ท่านเห็นเข้าใจพฤติกรรมของลักษณะนิสัยของมังคุดก็คือตรงนี้แหละครับว่า ถ้าเราต้องการที่จะทำให้เขาแตกใบอ่อน ไม่ใช่ว่าเรามีเงินทุนเรามีปัจจัยเราพอที่จะไปหาซื้อปัจจัยมาใช้กระตุ้นใบได้แล้วเราจะประสบความสำเร็จเสมอไป ตอบได้เลยครับว่าไม่ใช่ แต่ปัจจัยเหล่านั้นก็มีส่วนสำคัญที่จะไปสนับสนุน ถ้าเราใช้ถูกเวลา ถูกอายุใบและก็ถูกจังหวะ รวมถึงปัจจัยอีกส่วนหนึ่งที่จะไปส่งเสริมการออกดอก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ปัจจัยเนี่ยจากงานศึกษาวิจัยเราพบว่าถ้าเราต้องการที่จะทำให้ใบตัวที่เราจะใช้ในการส่งเสริมการออกดอกก็จะเป็นโพแทสเซียมไนเตรต 13046 สาหร่ายกรดอะมิโนอะโทนิก แต่ถ้าในกรณีที่ในต้นนั้น มีนะครับมีทั้งผล มีทั้งดอกกลม และยังไม่พอกำลังจะออก เราก็จะหันมาใช้ในการใช้ปัจจัยบำรุง อย่างเช่นกรณีของปุ๋ยนั้นเราอาจจะเลือก 5 25 30 ไบโอเมอร์ 7 24 34 มามีโกล 6 32 35 เทเลฟิก อะกริเมลวิสตา ถามว่าทำไม ด้วยเหตุผลตรงนี้ครับว่าเราส่งน้ำเป็นจำนวนมากในขณะเดียวกันในหลักวิชาการก็คือเราก็จะไปลดฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ที่ยอดเพื่อให้ตาที่เคลื่อนเป็นดอก เพราะนั้น เราก็อาจจะใช้ปุ๋ยสูตรนี้ เพราะว่าไนโตรเจนต่ำจิบหรือฮอร์โมนจิบก็จะต่ำก็จะไม่กลายเป็นใบ ในขณะเดียวกันอย่างกรณีที่ผมดำเนินการ ในช่วงที่ ยังไม่เห็นดอก ในกรณีที่มีผล รุ่นพี่กับต้องการดอกเพิ่มเราก็จะใช้ปุ๋ย2สูตรก็คือ สูตรบำรุงนะครับจะเป็น6 32 35 กับโพแทสเซียมไนเตรต13 0 46 แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีผลรุ่นพี่ เราก็จะเลือกเอาในส่วนของกรณี13 0 16 ในระยะเดือนมกรา ความเครียดเขาผ่านอุณหภูมิที่หนาวเย็นมาแล้ว แล้วเราก็บริหารจัดการน้ำแล้วอย่างถูกต้องดังนั้นสิ่งที่ เป็นหลักที่ค้านกับในอดีตก็คือสร้างความเครียดรุนแรงให้เขาออกดอกตอนนี้ไม่ต้องไปสร้างแล้วครับเพราะเขาสร้างมาพอแล้วเราก็แค่จัดการให้เหมาะสมกับการให้ความสมบูรณ์ไปที่ดอก ที่ใบเพื่อให้เกิดการออกดอก นี่คือประเด็นนะครับที่อาจจะเป็นตำราข้อมูลที่แตกต่างจากกรณีที่ผ่านมาในอดีตสมัยก่อนนี่เราเปิดจนกระทั่งกระเป๋าเปิดกระเป๋าฉีกมันก็ไม่ออกเพราะเราศึกษาแล้วเรียนรู้แล้วว่ามันไม่มีทางที่จะออกได้ถ้าอายุมาไม่ได้ความสมบูรณ์ไม่พอ สถานะการจัดการไม่เหมาะสมเช่นท่านไปอดน้ำ คือทุกวันนี้เนี่ยครับมีหลายแปลงที่อดน้ำแล้วยังไม่ได้ดอกก็ยังอดกันต่อไป ซึ่งนั่นไม่ใช่หลักการที่ถูกต้องคือต้องเข้าใจว่าตาที่จะเคลื่อนต้องมาจากน้ำ จะออกเป็นดอกได้ก็ต้องมีการสะสมความสมบูรณ์ที่เพียงพอ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่เรามีผลอยู่แล้วมีดอกอยู่แล้วในรุ่นพี่เราก็ใช้ปุ๋ยบำรุงควบคู่กันไป ถามว่าแล้วผลออกมาเป็นอย่างไร ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าจากงานศึกษาวิจัยของเราในช่วงต้นเดือนมกราเนี่ยเราใช้ปุ๋ยบำรุงคู่กับ 13-0-16 แต่พอหลังจากกลางเดือนมกรามาแล้ว เราเห็นมีการออกดอกเริ่มออกดอกเราก็จะใช้ปุ๋ยบำรุงเพื่อส่งเสริมการออกดอกอย่างเดียวคู่กับปัจจัยสาหร่ายอะมิโนอะโทนิก มีแคลเซียมโบรอนถ้าอากาศหนาวเราก็มีเนเจอร์ไรท์มีนูริส เสริม ไมโครมิกเอฟ ปรากฏว่าผลการออกดอกออกมาตั้งแต่วันที่ 15 มกราและนี้ที่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังทยอยออกดอกอยู่ นี่คือสิ่งที่เราได้ทำการศึกษาแล้วพบข้อมูลก็เลยต้องนำเอาประเด็นตรงนี้มานำเสนอเพื่อทำความเข้าใจว่า ในกรณีของใบมังคุด ที่พร้อมจะออกดอกก็ต้องมาจากองค์ประกอบตรงนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้หากสวนใดก็ตามครับที่ท่านมีอายุใบแตกมาตั้งแต่ปลายกันยาต้นตุลาหรือต้นพฤศจิกายน ประเด็นของการออกดอกอาจจะแตกต่างกัน ถ้าเป็นมังคุดที่ออกใบอ่อนเมื่อปลายกันยาต้นตุลา ขณะนี้อายุครบแล้ว4 เดือนแล้วเขาออกนอกทรงพุ่มได้ แต่ถ้าเป็นกรณีของมังคุดที่แตกใบอ่อนเมื่อเดือนพฤศจิกายน แล้วแตกใบอ่อน 100% อาจจะมีการออกดอกจากใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่ม แต่ถ้าเป็นการแตกใบอ่อนแค่เพียง 50% ในเดือนพฤศจิกายนเขาก็จะออกดอกที่ใบแก่แต่ใบแก่นั้นอาจจะอยู่นอกทรงพุ่ม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องที่ดี ผมอยากให้ท่านเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าการที่เราไปเห็นภาพของมังคุดเนี่ย คือการดูว่ามังคุด มีปริมาณพอดีหรือไม่ ให้มองไป ถ้าเห็นใบอย่าเพิ่งไปว่าใครเขานะครับ นั่นเป็นการที่ เราอาจจะยังไม่ได้ทำความเข้าใจเพียงพอ มองไปเห็นใบ ก็ให้ดูละเอียดต่อว่ามีผลหรือไม่มองตรงนั้นก็เห็นมองตรงนี้เห็นเห็นอะไรเห็นผล ก็ถือว่าดีมากมองไปต้องการดูดอกก็เห็นบ้างเห็นไม่เห็นบ้างแสดงว่าดอกยังไม่พอแต่ถ้ามองไปในพื้นที่กิ่งนั้นพื้นที่ยอดนี้พื้นที่ยอดนี้มองไปก็เห็นดอกมีเม็ดกลมมีพนมมืออ้าวถ้าอย่างนี้ถือว่ากำลังดี นี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกให้รู้ว่ามังคุดออกดอกแค่ 35% เท่านั้นนะครับจะดีที่สุดเพราะว่าจะได้ผลโตผิว สดใสผิวนวล แล้วก็อาจจะเป็นมันลายแต่ลูกใหญ่หูเขียวคุณภาพดี ประการต่อมา นอกจากในส่วนของการให้น้ำ กับการพ่นปัจจัยเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์กัน ผมหมายความว่าอย่างนี้หมายความว่าถ้าวันนี้ ครั้งที่หนึ่งท่านให้น้ำ 100% 200% ก็ให้ไปก่อนครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ผ่านไป5วัน7วันหรือ10วันให้ดูจากอะไรที่โล่งก็5วันนะครับแต่ถ้าเป็นที่สวนผสมผสานมีร่มเงาทึบก็10วัน เราก็จะให้น้ำ จากให้น้ำเต็มที่ก็มาเป็นการให้ปกติ ในการให้ปกตินั้นก็คือลดปริมาณลงมา แต่ก็จะเป็นการลดที่เป็นเทคนิค อย่างเช่นถ้าในกรณีมังคุดที่มีผลรุ่นพี่ เราก็ให้น้ำ เสมอไป อย่างเช่นเคยให้1ชั่วโมง ในอดีตนะครับในอดีตก็คือในปีที่ผ่านมา มังคุดมีผลเนี่ยเราให้น้ำชั่วโมงหนึ่งวันนี้เราก็อาจจะให้ทุกๆ5วันทุกครึ่งชั่วโมง ถ้ายังมีผลรุ่นพี่แล้วก็ยังมีดอกตามมา ทั้งนี้เพื่อให้ภาวะ เป็นภาวะที่เลี้ยงได้ทั้งผล เลี้ยงได้ทั้งดอกหรือท่านอาจจะให้1ชั่วโมงก็ได้ ถ้าในสภาวะอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ในทำนองกลับกัน ถ้าในกรณีที่ เป็นมังคุดที่ ไม่มีผลรุ่นพี่อายุใบเขาได้กำลังออกดอกมีทั้งเม็ดมีทั้งพนมมือ หรือบางครั้งก็หลุดออกมาเป็นเม็ดเลย กรณีอย่างนี้ ครั้งที่หนึ่งเราให้น้ำเต็มที่ 100% ครั้งที่สอง ถ้าท่าน จะกำหนดวันให้ก็ให้ดูตรงนี้ว่าถ้าท่านให้ที คือเป็น5วัน ท่านก็ลดปริมาณน้ำลงแต่ถ้าท่านให้ห่าง อย่างเช่น เราจะให้7วันหรือ10วันท่านก็ยังคงให้น้ำ 100% ได้ หลายท่านจะถามทันทีว่าอ้าวแล้วไม่เป็นใบอ่อนหรือ พี่น้องเกษตรกรครับอายุใบยังไม่ได้เขาก็จะไม่เป็นใบอ่อนเขาก็จะเคลื่อนตัวของดอก ถ้าท่านกลัวว่ามันจะเป็นใบอ่อนให้ท่านจดบันทึกวันไว้ว่าณเวลานี้ใบมังคุดเกิน5เดือนแล้วหรือยังยังไม่เกินยังไม่เกินก็ยังออกดอกได้ ประเด็นต่อมาก็คือการพ่นปัจจัย ไม่ใช่ว่าเราให้น้ำวันนี้แล้วเราพ่นวันนี้นะครับวันรุ่งขึ้นวันถัดไปอีก1วันหรือ2วันก็ได้ เพื่อที่จะให้น้ำนั้นเข้าไปอยู่ในโครงสร้างให้ใบมังคุดเขาดีดตัวจากหด จากสลดก็ให้ดีดตัวขึ้นเมื่อดีดตัวขึ้นเราค่อยเอาปัจจัยไปพ่นก็ได้ ประการต่อมาในส่วนของ กรอบระยะเวลา รัศมีน้ำล่ะ หลายท่านครับ ก็คงเข้าใจว่าตั้งแต่ในอดีตเนี่ยแล้วแต่ในโลกของโซเชียลเองก็จะมีคำแนะนำนะครับว่าให้น้ำครึ่งวง ให้น้ำ อยู่ในทรงพุ่มให้น้ำอยู่ในโคน คงไม่ใช่แล้วนะครับ คือตอนนี้เราก็ต้องดันกันเต็มที่แล้วนะครับ ทั้งปริมาณทั้งกรอบทรงพุ่ม เพื่อการกระตุ้นให้ออกให้ได้เร็วที่สุดครับวันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ